มีคนถามผมมานะครับ ถ้าเราจะเป็นนักพูดนักสื่อสารในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะฝึกอย่างไร นักพูดเนี่ยจะสอนกันมาเลยนะครับว่า คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของนักพูดคือการฟังครับ วันนี้ถ้าท่านฟังเก่งท่านจะพูดเก่งครับ เพราะในการสื่อสารมีสองคำนะครับคำว่าสื่อกับคำว่าสาร สื่อคือเจตนารมณ์ของผู้พูด จะสำคัญกว่าสารคือคำพูดที่ออกจากปาก ดังนั้นถ้าวันนี้เราเป็นนักฟัง เราจะรู้ว่าเขาต้องการสื่ออะไร เราจะไม่เน้นฟังข้อความที่พูดออกมาจากปาก คนที่สนใจสื่อคือเขาจะสนใจน้ำเสียง อารมณ์ และภาษากายของคู่สนทนา เมื่อเขาเป็นนักฟังครับ รู้ว่าคู่สนทนาต้องการสื่ออะไร เขาก็จะถามแล้วครับ และก็สะท้อนความรู้สึกเจตนารมณ์ของคู่สนทนาออกมา หลักการ 3 ข้อครับง่ายๆ ฟังถามสะท้อน เมื่อเราตั้งใจฟัง เราจะรู้เองว่าเราจะถามอะไร สุดท้ายเราก็สะท้อนอารมณ์ความรู้สึก เจตนารมณ์ของผู้ฟังออกมา ไม่ต้องฟังเอาเนื้อหาก็ได้ครับ ฟังเอาความรู้สึกและเจตนารมณ์ของผู้พูด และสะท้อนออกมา แค่นี้ครับ ท่านก็เป็นนักพูด นักสื่อสารในชีวิตประจำวันได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วครับ